สวัสดีครับจากร้าน MacUp นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเปลี่ยนแบตรุ่น iPhone XS นะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูในส่วนตัวสุขภาพแบตนะครับ เครื่องลูกค้าแบตเสื่อมแล้วนะครับสุขภาพแบตเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลยนะครับผม โอเคครับก็เปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตรุ่น iPhone XS นะครับตัวนี้สุขภาพแบตมาของลูกค้านะครับเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แบตเสื่อมแล้วนะครับผมก็เปลี่ยนแบตก็ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับลูกค้านะครับที่แบตเสื่อมแบตบวมนะครับแบตหมดเร็วนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามราคาก่อนก็ได้หรือว่าทักเข้ามาทาง inbox ก่อนก็ได้นะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ